มันเด้งเยลลี่ที่สำคัญหอมซีอิ๊ว หมูสามชั้นไม่ได้จะบูลลี่ จะบอกให้ไปเตรียมหมูสามชั้น เพราะวันนี้จ๋าจะทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นค่ะ สำหรับการตุ๋นหมูสามชั้นให้เด้งนุ่มและเปื่อยนะคะ เราก็ใช้วิธีการเริ่มจากเลือกหมูสามชั้นนะคะ ให้หนังหมูเนี่ยไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ตัวมันเอานิ้วจับดูจะเป็นมันแข็งๆ จะไม่ใช่มันนิ่ม และในส่วนของเนื้อนะคะ ไม่หนาจนเกินไป ให้ได้เวลาทานมันเคี้ยวแล้วมันเด้งดึงพร้อมกันทั้งหนังทั้งมันทั้งเนื้อนะคะ และหมูในส่วนต่างๆนะคะ ก็ใช้เวลาในการตุ๋นต่างกันตั้งแต่หกชั่วโมง แล้ววันนี้นะคะจ๋ามีเทคนิคในการล่นระยะเวลาในการตุ๋นเหลือเพียง สี่สิบห้า นาที อันนี้เป็นเทคนิคของการแข่งขันในรายการเลยนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง หนึ่งถ้วยหรือ หนึ่ง ส่วน น้ำเปล่า สอง ส่วนนะคะ แล้วก็ Kikkoman soy sauce นะคะ หนึ่ง ส่วน เพิ่มความกลมกล่อมและอูมามิ เดี๋ยวเราคนนะคะ ส่วนผสมไม่ให้น้ำตาลติดตรงก้นหม้อนะคะ และนี่นะคะ ตัวที่จะให้กลิ่นและรสชาติความเป็นจีนอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นคือขิงแก่ สังเกตไหมคะว่าในน้ำตุ๋นของจ๋าเนี่ยแทบไม่ใช้เครื่องปรุงอื่นเลยนะคะ เพราะว่าในตัวของ Kikkoman soy sauce เนี่ยมีรสเปรี้ยวหวานเค็มขมอ่อนๆ แล้วก็มีรสอูมามิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกเมนูของ kikkoman จะมีรสชาติกลมกล่อม ทำง่ายได้สีสันสวยงาม เดี๋ยวจ๋าจะใส่ขิงแก่ลงไปในน้ำตุ๋นนะคะ ต่อมานะคะเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ เราจะลงไปตุ๋นทั้งเปลือกเลย พริกนะคะ ให้ความเผ็ดตัวหนึ่งให้รสเผ็ดร้อนนะคะ นั่นก็คือพริกไทยนะคะ จะใช้เป็นพริกไทยเม็ด พริกไทยป่นได้หมดเลยนะคะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเพิ่มเติมไปอีก ต่อไปเป็นต้นหอมนะคะ ก็ให้รสชาติหวานจากธรรมชาตินะคะ ใส่ลงไปเลยนะ ในส่วนของหมูนะคะ เราจะมาหั่นนะคะ ให้หมูชิ้นเล็กลงนะคะ เทคนิคนะคะ เราจะเอาตัวหนังหมูคว่ำลงนะคะ เวลาหั่นจะได้ safe safe เนาะ เราจะหั่นให้หมูเป็นชิ้นกว้างเท่าหน้าตัดเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ สอง นิ้วนะคะ เวลาตุ๋นออกมาแล้วเวลาเราเอาไปลงจานหรือเอาไปเสิร์ฟนะคะ ก็จะได้คงรูปแบบเดิมที่เราหั่น ตอนนี้นะคะทำงานใส่หมูลงไปได้เลยนะคะ กดลงไปนะคะ และเราจะเคี่ยวแบบนี้นะคะ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เทคนิคในการจับเวลานะคะ ไม่ว่าจะตุ๋นอะไรก็ตามนะคะ จำไว้ว่าเมื่อน้ำเดือดค่อยจับเวลานะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของผักแต่งหน้ากันนะคะ เราจะจะหั่นตัวพริกหั่นเป็นแว่นตรงๆแบบนี้นะคะ และก็ต้นหอมหั่นแฉลบให้ผักเฉียงไปนะคะ ตอนนี้ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำหมูขึ้นมาเช็คนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คด้วยช้อนลงไปตักนะคะ นี่ เห็นความแบบ นุ่มเด้งไหม ก็เอาเป็นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับหมูเรานะคะพอใจแล้วนะเราจะเอาตัวซอสไปเคี่ยวต่อให้เหนียวเราจะจะนำน้ำตุ๋นนะคะลงไปเคี่ยวเพื่อเอาไปราดตัวหมูตอนเสิร์ฟนะคะรอให้เดือดรอให้งวดรอให้เหนียวขึ้นและระหว่างนี้นะคะเราจะนำหมูลงชามรอตัวซอสงวดนะคะและตอนนี้นะคะระหว่างที่เราเตรียมหมูนะคะตัวซอสก็งวดดีเห็นไหมคะว่าเหนียว กำลังดีนะคะอุ้ย สี่สิบห้านาทีทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย และนี่นะคะทีเด็ดที่จ๋าบอกว่าจ๋าชอบทานมากๆนะคะเทียมนะคะใส่ลงไปเป็นเครื่องเคียงเลยนะคะพริกนะคะต้นหอมนะคะที่เราหั่นไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเมนูหมูตุ๋นซีอิ๊วของจ๋า จะบอกว่าชิมเลยแล้วกันนะคะ มันเด้งเยลลี่เค็มนำหวานตามอ่อนๆที่สำคัญหอมซีอิ๊วจะบอกว่าความหอมที่กล่าวมามันส่งให้หมูสามชั้นของเราอ่ะกินยังไงก็ไม่เลี่ยนมันอูมามิมันกลมกล่อมและที่สำคัญนะสำหรับ kikkoman soy sauce ขวดนี้จะนำไปผัดไปหมักไปจิ้มไปเหยาะทำอะไรก็ได้หมดเลยง่ายสะดวกแค่ขวดเดียวก็ลองไปทำตามดูแล้วกันอดกินคำต่อไปไม่ได้อูมามิอืม